คุนขแมร์สงสัยนักมวยไทยทำไมมีรายได้พอเลี้ยงชีพส่วนคุนขแมร์พยายามก๊อปปี้ทำตามทุกอย่างแล้วแต่ก็ไม่เหมือนมวยไทยนักมวยคุนขแมร์แก่ๆกลับมาชกได้ไม่นานก็ต้องเลิกชกเพราะไม่พอกิน ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากมีนักมวยกุนขแมร์คนหนึ่งครับในอดีตนั้นแฟนๆกุนขแมร์บอกว่าเขาเป็นนักมวยฝีมือดีครับแต่เลิกชกไปก่อนเวลาอันควรอย่างที่เคยรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันมีโครงการของกุนขแมร์ออกมานะครับสนับสนุนโดยสเรจันทรไปเอานักมวยกุนขแมร์เก่าๆที่เคยมีฝีมือดีๆกลับมาฟิตซ้อมร่างกายเพื่อที่จะกลับมาชกใหม่อยากจะทำให้ได้เหมือนที่วันแชมเปี้ยนชิพทำกับ สาม เอ กับน้องโอเป็นยอดมวยที่เลิกชกไปแล้วกลับมาชกใหม่แล้วยังมีฟอร์มที่ดีถูกใจแฟนมวยมีฐานแฟนคลับมีเงินเพียงพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้อะไรประมาณนั้นนะฮะต้องการสร้างกุนขแมร์ไอดอลเพื่อเป็นครูมวยสอนกุนขแมร์ในต่างประเทศเหมือนที่ประเทศไทยเรามีแสนชัยมีบัวขาวที่ไปเปิดคลินิกสอนมวยในต่างประเทศแล้วมีชาวต่างชาติมาร่ำเรียนมากมายมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเพียงพอที่จะใช้เลี้ยงดูครอบครัวสร้างนักมวยรุ่นใหม่ๆขึ้นมาแต่ผลปรากฏว่าโครงการที่ทางกุนขแมร์ทำขึ้นมานั้นมันไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จครับคุณผู้ชมครับโดยล่าสุดครับมีนักมวยกุนขแมร์คนหนึ่งที่อยู่ในโครงการนี้นะครับได้ออกมาประกาศบอกว่าเจ้าตัวนั้นจะเลิกชกมวยแล้วหลังจากที่กลับมาชกได้แค่หนึ่งไฟเท่านั้นเขามีชื่อว่าโตโร่สันติเพียบนะฮะโดยโตโร่นั้นอยู่ในโครงการนี้แหละครับกลับมาฝึกมวยซ้อมมวยนะฮะแล้วก็พยายามที่จะกลับมาสร้างชื่อเสียงครับโดยมาพบกับนักมวยรุ่นน้องเพื่อนร่วมชาติด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าฟอร์มที่ออกมานั้นมันไม่สวยงามไม่โดนใจแฟนมวยเอาซะเลยครับคือสู้ไม่ได้ร่างกายไม่พร้อมแหละครับลดน้ำหนักอย่างเดียวแต่อย่างอื่นมันไม่ตามมาแต่ก็มีสื่อบางเจ้านะครับที่บอกว่าสาเหตุที่เขาจะเลิกเพราะว่าได้ค่าตัวในการชกไฟนี้เพียงแค่ยี่สิบดอลลาร์เท่านั้นในขณะที่นักมวยที่พวกเขานำมาเปรียบเทียบนะครับนักมวยไทยของเราที่เอาไปเปรียบเทียบกับโตโร่นี่เขาบอกว่าคือแสนชัยฮะเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงมากๆคนหนึ่งของไทยเรานะครับมีค่าตัวในการชกแต่ละไฟนี่อยู่ในระดับสิบล้านบาทเลยทีเดียวแถมยังไปเปิดสอนมวยในต่างประเทศนี่มีชาวต่างชาติสนใจที่จะเรียนมวยไทยกับแสนชัยเป็นจำนวนมากสร้างรายได้และชื่อเสียงให้กับมวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างแท้จริงนะครับเมื่อมีสื่อของกัมพูชาครับอย่างกุนขแมร์ลีเจียนได้มาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้กุนขแมร์ลีเจียนได้ตั้งคำถามเอาไว้นะครับบอกว่าในขณะที่มวยไทยนั้นมีการส่งเสริมในต่างประเทศแม้กระทั่งเก็บเงินในการสอนก็ยังมีคนเข้ามาเรียนส่วนคนที่เราเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ศิลปะกุนขแมร์ ต้องพยายามชกอย่างหนักเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวแถมยังไม่มีใครคอยติดตามสนใจเขาเลยกลับมาชกได้ไม่นานก็ต้องเลิกชกไปนะครับแฟนๆกุนขแมร์ต่างก็มาแสดงความคิดเห็นกันไปในทิศทางต่างๆนานานะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะฮะโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าอย่าบอกอีกต่อไปเลยว่าเราคือเจ้าแห่งศิลปะการต่อสู้เพราะที่เรากำเนิดเกิดมานี่มันก็ไม่เหมือนใครจริงๆฉันอยากให้ชาวกัมพูชาของเรารับรู้ความจริงเราควรภาคภูมิใจนะที่เรามีศิลปะการต่อสู้เป็นของตัวเองอย่างกุนขแมร์ประเทศอื่นอย่างประเทศไทยเขาก็มีศิลปะการป้องกันตัวของเขาฉันหวังว่าเราจะเติบโตไปร่วมกันอย่าได้มองว่าใครเป็นต้นตำรับต้นกำเนิดอีกเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกมวยไทยน่ะเขาดังมานานแล้วตั้งแต่ฉันดูมวยมาฉันเห็นฝรั่งเข้าไปดูในทุกสนามของพวกเขาเลยคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับมาคอมเมนต์ไว้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะโดยบอกว่าฉันแนะนำนะให้กุนขแมร์น่ะจัดการต่อสู้เปิดสอนคลินิกในต่างประเทศโดยจัดในโรงพยาบาลเพราะมันจะสามารถประหยัดค่าน้ำมันรถได้ไงล่ะ ความคิดเห็นต่อไปนะฮะเป็นชาวกัมพูชานะครับบอกว่าแฟนๆหลายคนไม่เข้าใจเรื่องของกีฬาแฟนบางคนน่ะบอกว่าฉันเป็นบ้าเป็นเหมือนไวรัสของกุนขแมร์ที่ชอบดูมวยไทยฉันไม่รู้ว่าพวกเขามองไม่เห็นจริงๆหรืออะไรบังตาลองสังเกตดูซิว่าพวกนักมวยไทยน่ะอายุมากแล้วเขาก็ยังชกไหวแถมมาชกในกัมพูชาของเราก็ดังระเบิดไปเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการที่จะออกไปเปิดคลินิกหาเงินในประเทศอื่นน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรามีชื่อเสียงในด้านหลับไงไปชกเมืองนอกพวกเราก็หลับทุกที อันนี้มาประชดมวยตัวเองนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าทุกๆอย่างจะยังคงเดินไปข้างหน้าและเติบโตไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินและมีผู้สนับสนุนมากแค่ไหนพวกประเทศไทยน่ะเขามีสปอนเซอร์เยอะมากเลยมันทำให้มวยของเขาไปสู่ระดับโลกได้ไงล่ะหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะบอกว่าคุณเข้าใจผิดแล้วโลกและฝรั่งน่ะเขารู้ว่ามวยไทยคือต้นฉบับและเป็นของจริงและมีประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือได้อย่างชัดเจนแต่ในขณะที่กุนขแมร์นั้นไม่เคยมีประวัติบนโลกนี้มาก่อนเลยมีแต่อดีตแบบหลอกลวงกันเองคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราจะไปออกข่าวของพวกเขาเพื่ออะไรทำไมยังต้องเอาทรัพยากรของเราไปเชิดชูพวกมวยไทยด้วยพวกเขามีเงินและยังไงล่ะมันเกี่ยวอะไรกับเราเราก็ทำได้เหมือนกันนั่นแหละเราค่อยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไปชกต่างประเทศห้าคนชนะหนึ่งในห้าแล้วก็สองในห้ามันจะค่อยๆถ่างตาของชาวโลกขึ้นเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเราเดินข้างหน้าไปอย่างงุ่นง่านแถมกรรมการของเราก็ยังเล่นพรรคเล่นพวกลองนึกดูซิว่าถ้ายังคงเป็นอยู่แบบนี้มันจะโด่งดังและก้าวไกลได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามวยของพวกเราน่ะเหรอก็ยังคงจะต้องชกกันเองต่อในประเทศเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเพราะเขมรของเราชอบดูถูกนักกีฬาของตัวเองเนี่ยมันคือนิสัยถาวรของเขมรของเราเลยล่ะเทียบกับพวกเสียมน่ะไม่เหมือนกันเขมรของเราเวลานักมวยชนะก็จะดีใจแต่พอนักมวยแพ้หรือมีผลการแข่งขันที่แย่นิสัยถาวรของคนเขมรของเราก็จะเปลี่ยนไปหันมาถล่มนักมวยของตัวเองความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าบางทีฉันก็สงสัยนะว่าพวกหมาน่ะมันเล่นโทรศัพท์เป็นใช่หรือเปล่าทำไมมันถึงแสดงความคิดเห็นมุมมองเข้าข้างพวกคนไทยเชิดชูว่าคนไทยไปไกลมองว่าคนไทยกับฝรั่งนั้นเป็นที่นิยมไปทั่วโลกศิลปะกุนขแมร์ของเราก็กว้างไกลเท่ากับไทยนั่นแหละทำไมต้องมาพูดอะไรแบบนี้ด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอันดับแรกพวกเราต้องเริ่มเลิกเรียกศอกว่าศอกก่อนเพราะศอกเป็นภาษาไทยไม่ใช่ภาษาเขมรคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการออกจากประเทศของตัวเองไปสร้างชื่อเสียงในเมืองนอกนั้นคุณจะต้องทำตัวเองให้โด่งดังในเมืองนอกให้ได้ซะก่อนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขามีแผนงานที่วางไว้อย่างชัดเจนส่วนพวกเราน่ะเหรอเวลาจะออกไปนอกทีก็ต้องหางบประมาณไปทำตามแพ็กเกจตามที่เงินมีมันก็เลยไม่ก้าวหน้าไงล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเขมรของเราก็ออกไปเยอะแยะนั่นแหละแต่พวกเสียมกับพวกเวียดนามน่ะมันไม่อยากให้เขมรของเราดังเวลาไปชกทีนึงพวกมันก็ให้เงินเขมรของเรานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่านักมวยเขมรของเราส่วนใหญ่เป็นนักมวยสายปาร์ตี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหวังเรื่องมีชื่อเสียงในต่างประเทศมันเป็นไปไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเป็นชาวไทยของเรานะครับบอกว่าถ้าหากอยากให้ชาวโลกยอมรับกุนขแมร์นะต้องเริ่มจากเปลี่ยนกติกาเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันให้แตกต่างจากมวยไทยให้ได้ก่อนไม่ใช่ก๊อปไทยไปทุกอย่างแบบนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ยังคงจะต้องอยู่ในเงาของมวยไทยต่อไปเท่านั้นแหละครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่นำมาฝากกันนะครับกับเรื่องราวความว้าวุ่นของแฟนๆกุนขแมร์ครับที่เห็นการไปเปิดคลินิกในต่างประเทศของมวยไทยและพวกเขารู้สึกว่าทำไมไทยทำได้แต่ในขณะที่กุนขแมร์ไปเปิดคลินิกในเมืองนอกแทบไม่มีใครรู้จักไปเปิดค่ายก็ต้องไปหลอกฝรั่งว่ากุนขแมร์กับมวยไทยนั้นคือสิ่งเดียวกันไปหาซื้อค่ายมวยไทยเก่าๆแล้วเอามาเปลี่ยนเป็นค่ายกุนขแมร์กุนขแมร์จะทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับพูดง่ายๆก็คือไปสวมรอยมวยไทยในต่างประเทศนั่นเองส่วนนักมวยกุนขแมร์ที่กลับมาชกใหม่แทนที่จะมีรายได้ดีขึ้นในระดับตำนานแต่ปรากฏว่าชกไฟหนึ่งได้ค่าตั๋วแค่ยี่สิบดอลลาร์หรือประมาณหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ